สวัสดีครับ วันนี้มาดูเจ้ายักษ์ นี่ใส่สปอตไลท์แล้วครับ ตรงกันชนครับ ตอนนี้ช่างกำลังใส่ปาตาเน่ด้านบนอยู่ ดูกระจกฝั่งซ้ายครับนี่ ตัดมองหมาออกแล้ว ใส่ยาวเลยครับ ใส่หลังเต่ายาวเลย แน่นๆเลยครับ ดู
ลอยไหมหมู
ฮะ
ลอยไหม
อะไรลอย
ไอ้สปอตไลท์ปัด
เริ่มนี้จะท่อมลงไป
มันต้องใส่เทียบกันดูก่อนพี่ นี่ครับ
มันได้เป็นยังไงยังไงเนาะ
แก้ไขเอาราวลงขยับลงนิดนึงครับ เพื่อไม่ให้มันลอยสูงเกินไปครับ
นี่ก็หมดตั้งไง
เดี๋ยวพาไปดู
นี่
หลอด
มองเลยเป็นนั่นนั่นน่ะยงเยอะนั่นคือตัวเลย
เป็นยังไง
มันชิดกัน
มั่วเลยเสมอกัน
มันใหญ่กว่าของแบบที่ลงเลย
โอ้อันนี้มันใหญ่กว่าบ่
นี่ครับ
คมมันนี่คมใหญ่ครับ
มันใหญ่กว่าแล้ว
เป็น นี่ เป็นหลอดไฟเปลี่ยนสีครับ
แก้ยังไง แบบนี้น่าจะต้องแก้
ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้เป็น หลอดเดิม
มือมูลมันสั่น
เจาะเพิ่มนะครับใส่เพิ่ม
ต้องมูลนั่นมันสั่นเลยเว้ยเป็นไงมันเป็นไงเจริญเลย
นี่จะเป็นปลั๊ก
นี่มูลละใบนี้เด้งเลย
นี่
มันเอียง เบรกมาเต็มๆเลย ครับ เบรก มันคิดหมวกหรือเปล่า
ฮะ
ตอนเสีย วัดอะได้ใส่หมวก
ใส่เลยหมวก
เดี๋ยว โอ้ มันเบียด
14 เซนนี่ประมาณเซนหนักเอาบอยเอาตลับเม็ดมาด้วยเด้อ
มันเบียด
โอ้ยอย่านายโอ้ย
เบียดเบียดหมวกครับ
โอ้ย
โอ้ เบียดกันเลยแหละ
มาเด้
เดี๋ยวนี้เต็มมูล
โอ้ย โอ้ยมันเนี่ยเดี๋ยวดันกันไปได้เรื่อยๆ
มัน ติดน็อตหรือเปล่า
เหมือนจะใหญ่
ตามแบบที่ช่างเจวัดนี่
เรื่องรางวัล เดี๋ยว
ดูดิมันเส้นมันเท่า มันโดนน็อตหรือเปล่าเสียได้เผื่อน็อตไหม เผื่อขาไหม
ปันเนี่ย
เท่ากันแหละ
ก็เนี่ย
อันนู้นก็เบ้นั่นน่ะเบ้เปียที่สาม สามสี่ห้านี่ ที่อาเปียที่สามเลย
นี่
เออก้อยเบ้ตัวนี้เลย
แน่นๆครับ กระจกก็แน่นไฟก็แน่น
แน่นเกิน นี่อันนี้ เว้าแล้วนี่ ตัดออกเลย
ไหน ตัดออกเลย
สองไม้
ใส่ไหมเนี่ย
ใส
บนลงโมเลยเวียด
นี่ตัดออกแล้วครับ ต้องงอเข้าใน
เวียดตั้งครั้งเวียนหนังบ้านน็อตมันเขาซาเล้ง
ใส่เข้าง อเข้าด้านในครับ จะได้กระจกหลังเต่าแบบแน่นๆอย่างเงี้ย นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูส่องมา
ลงดัน
ตัดออกจากตรงไหนนะครับ
ดันเอ้ยดัน
นี่ เรียงกระจกก็
ลงโมเลย
นี่ครับใส่หลังเต่า
เย่บ้านเนี่ยนะนี่ ดันลง
แน่นเลย
ดัน
เดี๋ยวช่างจะเชื่อมตรงนี้แหละ
มันห่างนี่
ใส่บาน มองหมา
บ้าน
เล่นยาวดิ
น่าจะตรงแต่
โอเคครับ
ยาวนะ
เดี๋ยวมาดูว่าช่างจะ
แต่
แก้ปัญหายังไงตอนนี้
บ้าน
ไฟมันยัง เบียดกันอยู่ครับ ส่งเริ่มมาแล้วครับ
จานชรังเลยเก้าอี้โต๊ะ
สปอตไลท์3แถวแล้วก็ปัตตานี1แถวครับ นี่ ส่งมาอยู่นี่ครับ
นี่ไงส่งมาอุ้ยขอโทษครับ
เอ้ย มันสิบาทมือของเขาหน่อยโอ
เห็นบ่ครับ
้
ชุดไฟนะครับ
ฮะ
ส่งมา
สปอตไลท์แล้วก็บาร์เตอร์ครับ
นี่ ครับเห็นบ่ครับ
ก็ประมาณ ดวงละ380 บาท
นี่นะ อันไหน
พร้อมเดินสายไฟแล้วก็
สปอตไลท์นี่นะ
ทั้งบาตาเน่แล้วก็สปอตไลท์เลย
หมดเท่าไหร่นะทั้งหมดอะ
ดวงละ380
ดวงละ380
แพง
ไม่รู้แล้วผมไม่เคยซื้อเนาะ
แล้วมันก็ได้ดี
หมูน้อยร้อยท่อไม่ใช่เองเคยใส่อ่ะ
ใส่อ๋อผมไม่ได้ใส่ไอ้ไฟนี้ผมไม่ได้ใส่ไฟเปลี่ยนสี
มันก็ราคาบ่
มันคนละอันนี้ดิ
ฮะ
ผมไม่ได้ใส่ยี่ห้อนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้แล้ว380ครับก็
คูณ
ถือว่าไม่แพงครับ
เราเชื่อไป
เท่าไหร่วะ
ผมว่าไม่แพงหรอก แล้วกล่องล่ะ
น่าจะ 43 ดวง
ไหนขอดูกล่องหน่อยหน้าตาเป็นยังไง
กล่องอะไร
กล่องไฟอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยวะ
อ๋อ
กล่อง
ลงไฟอยู่ข้างประตูห้อยอยู่
อยู่ไหน กล่องไฟเนี่ยจะเป็น เล่นผ่านโทรศัพท์มือถือนะ
เอ๊ะคู่นี่
เล่นผ่านแอป อยู่ไหนผมก็ยังไม่เห็นไอ้กล่องไฟอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันให้กองไฟ
เดี๋ยวไปดูหน้าตากล่องนะครับ
เป็นกล่องสเต็ป
เรามาดูกล่องควบคุม
ของไฟสเต็ป 1,400นะเนี่ย
แล้วก็
แยกต่างหากอีก1,400
นี่ครับ
อันนี้นะ
ตัวสเต็ป
ใช่
อ๋อนี่
มันเล่นผ่าน Wi-Fi
อ๋อมันบูท
เชื่อมบลูทูธ
เชื่อมบลูทูธ
โหลดแอปมา
โหลดแอปมา
อ๋อ นี่มีรหัส Wi-Fi ด้วยครับ เชื่อมผ่าน Wi-Fi มีรหัส
อันนี้เสียบอะไรก็ไม่รู้นะเสียบตรงไหนวะ
เสียบไฟข้างหน้านั่นแหละที่มันห้อยๆตรงนี้
อันนี้เสียบกับปลั๊กมันนี่
ตรงขึ้น
หมดเยอะอยู่
คนลุก หมดเยอะเกิน
คนลูกอะไรเสีย
ฮะ
คนลูกอะไร
มันสวยเกินอ่ะ
มันเจียวมันสวยเกิน
มันเท่เกิน
มันเสียเงินเยอะดิ
เสียเยอะอะไรพี่วุฒิ คนนักแข่งไม่ล่วงหรอก
ใช่ คนนั้นเล็กแข้งไม่ร่วงหรอก
อย่าว่าเด้
ด
อ
ี
นี่ถ้าไม่ใช่คนชอบแต่งรถทำไม่ทำหรอก มันต้อง
ของมันต้องมีเนาะ
มันต้องใจรัก
ใจรักล้วนๆ
โง่ยมดัด ยมดัดปี
เกือบเสร็จแล้วบาตาเน่
เนี่ยดัดแปลง
ฟ้านี่ขายนะครับนี่
ฮะ ฝานี่นะ
พี่วุฒิแกขาย
ขายแล้วเนาะ
ขายเอาค่าไฟคืน
จะได้ อันเก่าโดนเอาไปหมด โดนเขาซอยไปใช้หมดเลย
ยมนับแกรู้ต้องสปอตไลท์อ่ะมึง
เป็นจี
นับเรื่องของเจ้านี่ไงมึง
ก็นะ
งามบ่ครับ สักคันไป
ยกบอก
เสี่ยมสิซื้อรถต่อพี่วุฒิเดี๋ยว
แม่นครับ
เอ้ยผมมั้ย
ซื้อจักบาท
500,000พอ
เบอร์17หัวมึง
ขา
500,000ขายไหมครู
ขาย ไม่ขาย
พอดีเยอะเสีย
โอ้ไม่ขาย
พอดีนะ
เฮ้ยพี่วุฒิทำไมไม่ขายจ้างคุณริน ขับอ่ะ
บางคนว่าให้ใส่คาดมาอีกแต่ว่ามันต่ำเลย
แต่ถ้าขับ อันนี้ก็น่าจะหายหมด
อ๋อ
หายหมดเลย
ไม่หายหรอก
หมดหมด
จึงห้อง จึงสปอตไลท์ เป็นต้องหนกพรอันนี้คือลอง
อ๋อ
คาดที่เสีย
เบาะพี่มันสูงไงมันต้องทำเบาะให้มันต่ำลงอีก
ลงมาอีกชั้นหนึ่งเหรอ
เบาะล้มเบาะล้ม
บอก ก็ไม่ต้องใส่ลมไงทำขาโหลดอะ
ลมแต่ดีขับนิ่ม
ตกหลุมทีนึงนี่เหมือนตกสามทีครับเบาะลม <laughs> โยกจนปวดเอว
ได้นี่ ผมพี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ดวงครับ ปัตตานี12 ดวง อันนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
หน้าน้ำติดดับ
ไหนตัวไหนไฟสีนี่บอก ไอ้นี่บอก
ขาวๆอ่ะ
ไอ้ขาวอ่ะ
มันจะ
อ๋อแล้วนี่แหละ
ไฟรี
เอาแล้วตรงกลางอ่ะ
สปอตไลท์ไง
บอก อ๋อไฟหลายสีขาวๆข้างบนนั่นนะ
ครับ อันนี้ไฟยังอยู่ครบนะครับ ไฟเดิมยังอยู่ครบ
นี่นายนอกซีดูควัน ตะกี้ลือเอาไปลบ นี่เป็นลบ ไปเลย ดูมาเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ รอชมและรอช่างใส่เสร็จก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอีกครับสวัสดีครับ